ป้าจะต้มถั่วเหลืองนะเพื่อน คุณหมอบอกบำรุงสมอง เดี๋ยวป้าจะทำขนมให้พ่อใหญ่แบร่าดู ว่ามันใช้ประโยชน์ ได้กี่อย่าง ถั่วเหลือง หลังจากแช่น้ำเมื่อคืนนะคะ ก่อนแช่ก็ล้างเป็นสิบสิบน้ำก่อน นี่หลังแช่ไว้คืนหนึ่งป้าก็ล้างจนขาวจั๊วะแบบนี้นะ ล้างเป็นสิบสิบน้ำเหมือนกัน แล้วก็เทจะเอาไปต้มแล้วค่ะ ป้าจะใส่เกลือนิดนึงครับเพื่อนๆ ป้าจะใส่ไฟอ่อนๆนะ ลืมเอาหม้อนึ่งมาจากร้านเสริมสวย ถ้านึ่งน้ำเม็ดยิ่งจะสวย เม็ดไม่สวย เดี๋ยวป้าจะทำตัวแปบ เดี๋ยวป้าจะมากรองมันออก กรองมันออก กรอง ต้มเสร็จแล้วก็จะใส่กล่องไว้อย่างนี้แหละครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้แฟนกินด้วย เวลาเราบอกเขานะ เขาก็ไม่เชื่อเรานะ เพราะว่าตอนนี้เราอายุมากแล้วนะ มันขี้หลงขี้ลืมเราต้องบำรุงสมองบ้างนะ 60 ปีขึ้นไปแล้ว <laughs> เพื่อนเพื่อนเพื่อนป้าใส่ถั่วเหลืองนิดนึง นี่ก็แยมจากแอปเปิลนะคะ ไอ้นี่วิตามินนะ B1 ถึง 12 ป้า จะกินทุกตอนเช้า จะมีขนมปังแผ่นหนึ่งนี่ถั่วเหลืองนะ ต้มไว้แล้วก็ใส่ช้อนหนึ่งหรือบางทีก็2ช้อนค่ะ ต่อวัน อาหาร เพื่อสุขภาพ